วันนี้ผมมีนัดกับพี่พรและพี่ยูน ชาวบ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เขาจะพาผมไปวางกับดักเพื่อเอากบมาทำกินกันครับ แต่วิธีการดักของคนที่นี่ เขายังใช้ตุ้มกับแงบ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หากินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะมีคนใช้กันแล้วล่ะครับ จุดหมายที่เราจะไปวางกับดัก นั่นก็คือบริเวณหนองน้ำใกล้ๆกับน้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลอดรูนั่นเองครับ พี่พอและพี่ยูนได้แนะนำเทคนิคการวางกับดักกบที่จะทำให้ได้ตัวแน่นอนครับ เราจะเลือกทำเลใกล้กับป่า ขุดหลุมฝังตุ้มลงไปเล็กน้อย ขุดเอาดินมาปิดรอบๆปากทางเข้า แล้วใช้ใบไม้ปิดแบบนี้ครับ เช่นเดียวกับการวางแงบ ซึ่งจะมีลักษณะการวางคล้ายๆกันกับการวางตุ้ม แต่ส่วนที่สำคัญคือการวางเหยื่อล่อครับ คนที่นี่เขาจะใช้ปลาร้าผสมกับดิน ทาให้ทั่วปากทางเข้าตุ้มครับ อาหารพื้นบ้านวันนี้ พี่สวยกับพี่วิวจะแสดงฝีมือการทำหมกกบให้ผมได้ลองชิมครับ หลังจากเราย่างกบให้พอเหลืองๆแล้ว ให้ผ่าเอาขี้กับไส้ออก จากนั้นเอาไปสับให้ละเอียดตำเครื่องแกงครับ จะมีพริกสด หอมแดง ตะไคร้ ก่อนเอาไปคลุกกับกบที่สับไว้แล้ว ปรุงรสด้วยเกลือ ข้าวเบือ น้ำปลาร้า ผงชูรส และใส่ผักขยงปิดท้าย ก่อนเอาไปห่อใบตองแล้วย่างไฟอ่อนๆครับ
คุณผู้ชมครับ หมกกบสูตรของชาวบ้านที่นี่เขานะครับ รสชาติเขาจะเผ็ดจัดจ้าน เค็มออกจัดๆแต่สิ่งที่เราได้รับรสได้ก็คือว่า ผักขยงครับ กลิ่นจะจะหอมอบอวลขึ้นมา สุดยอดครับ กินกับข้าวเหนียวชาวบ้านที่นี่กินข้าวเหนียว กินกับผัก พื้นบ้าน สุดยอดครับ เนี่ยแหละครับของดีเมืองอุบล